พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงระวังความคิดของพวกเธอ เพราะความคิดของพวกเธอนั้นจะกลายเป็นการกระทำของพวกเธอ พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงระวังการกระทำของพวกเธอ เพราะการกระทำของพวกเธอนั้นจะกลายเป็นความเคยชินของพวกเธอ พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงระวังความเคยชินของพวกเธอ เพราะความเคยชินของพวกเธอนั้นจะกลายเป็นสันดานของพวกเธอ พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงระวังสันดานของพวกเธอ เพราะสันดานของพวกเธอนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ ติดตรึงไว้ในตัวเธอตลอดไป ท่านสอนให้เรารู้จักระวังความคิด เพราะความคิดนำไปสู่การกระทำ ถ้าหากว่า ใครที่ฝึกฝนอบรมจิตมาดีก็จะนำไปสู่การคิด นะวิธีคิดในทางที่ดี ก็นำไปสู่การกระทำที่ดีนำไปสู่การพูดจาในสิ่งที่ ดีงามในสิ่งที่เป็นสาระเป็นแก่นสารแก่ชีวิต และฉะนั้นแล้ว ธรรมของพระพุทธองค์นี้จึง เป็นธรรมที่อยู่รายรอบตัวเราอยู่ตลอดเวลา